เนี่ย พี่ต่อ กูจะบอกอะไรให้นะ ถ้ามึงหิวเนี่ยมึงอย่ามาหวังลมๆแล้งกับสองคนนี้เลย มันมีอยู่ที่หนึ่งเว้ยมึงจ่ายเงินปุ๊บมึงสมหวังปั๊บเลยนะไปมาล่ะครับสมหวังนะครับ ไม่ครับ ไม่ไปครับทำอย่างนี้ไม่ถูกนะลูกฟังพ่อนะลูกนะถ้าหนูหิวหนูต้องกินนะลูกถ้าหนูหิวแล้วหนูไม่กินหนูจะเป็นโรคกระเพาะนะลูกนะ
เดี๋ยวไอ้วอก ปิกาจูบ้านมึงมีกระเพาะเหรอ
กูเปรียบเปยไหมเล่านี่กูไปอ่านบทความมาเว้ยเขาบอกว่าถ้าผู้ชายเรานะล้างน้ำได้20 ครั้งต่อเดือนด้วยจะลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้ 20% เลยทีเดียว
จริงเหรอ
จริงดิ
งั้นจวบต้องหลั่งให้ได้เดือนละ100 ครั้ง
โอ้โห
จะได้ไม่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก 100% เต็ม
ออกเป็นลมแล้วมันชิบหาย
เดี๋ยวต้องบอกแฟนให้เตรียมตัวไว้
โอ้
เตรียมรับศึกหนัก100 ครั้งต่อเดือน
นี่เอาตรงๆนะกูว่าพี่ยมไม่อยู่ร้านนี่จะไม่มีใครกวนตีนกูแล้วนะมึงยังจะกวนตีนกูอีกเหรอเนี่ย
บอสเขาสั่งไว้แล้วถ้าแกกับน้องต่อมาไม่มีคนกวนให้จวบนี่แหละเป็นคนกวนแทนเขา
เหรอ ควิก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 อะไรดีดคอเขาให้สารแหน่ไปทำงาน
คุณเป็นต่อคะ นับก้าวอยากมีคนคุยเป็นเพื่อนแล้วค่ะ
งั้น แป๊บนึงนะ คุณเฟย์อยากจะ มีเพื่อนคุยด้วยหรือยัง
ทำไมอะคะ ถ้าเกิดว่าเฟย์อยากคุยกับคุณเป็นต่อ คุณเป็นต่อก็จะไม่คุยกับเขาหรอ
ไม่ครับ
ถ้างั้น เฟย์ว่าเฟย์อยากมีเพื่อนคุยแล้วล่ะค่ะ
แป๊บนะ คุณนับข้าวครับพอดี ผมมีเพื่อนคุยด้วยแล้วอะ ไม่ว่างแล้ว
ลักษณะงานเนี้ย สิงรูปปั้นหน้าวัดมันจะกลับกลายร่างมาเป็นพี่สิงอีกแล้วอ่ะ
นั่นสิ
ไปทำงานสารแหน่
ที่คุณเฟย์มาคนเดียวเนี่ย เพราะว่าเบื่อหรือ เหงา
ไม่ใช่ทั้งเบื่อ แล้วก็ไม่ใช่ทั้งเหงา ไม่อยากถามต่อแล้วเหรอคะว่าทำไมถึงมาคนเดียว
อะไรที่คุณเคอยากจะเล่า ผมก็พร้อมจะรับฟัง
อุ๊ยตายแล้ว โดนผู้ชายปฏิเสธถึงขั้นงงกลับโต๊ะไม่ถูกเลยเหรอจ๊ะ
ค่ะ
โต๊ะอยู่ทางนู้นจ้ะ
ทางโน้นครับ
รู้แล้วล่ะค่ะ ก็เล่นให้พี่ว่าเขาหน่อยเดี๋ยวเขาจะเสียใจ
อุ๊ยตายแล้ว พี่เนี่ยไม่เสียใจอยู่แล้ว แต่น้องเนี่ยเสียใจหรือเปล่าโดนพี่ต่อเขาปฏิเสธไปอย่างนั้นนะ
ไม่ค่ะ
ไม่เสียใจแต่มันก็คงเสียหน้าเนาะ อยากเอาคืนพี่ต่อไหม เอาให้พี่ต่อเนี่ยหน้าหงายไปเลย น้องมาจีบพี่สิ
ไม่เป็นไรค่ะพี่วอก ยอมเสียหน้าดีกว่า
ทำหาพ่อมึง
ไม่ กำลังสงสัย พี่สิงห์เขามีแผนอะไรกันแน่
ไม่ต้องยุ่ง
ไม่ยุ่งไม่ได้บอสเขาสั่งให้ยุ่ง
ตายแล้วถูกสั่งให้สารแหน่
นั่งที่
ครับ
ถ้าไม่อยากให้ยุ่งก็จ่ายมา500
โอ้จบเลย
ได้ครับ
พี่โอ๊ตคะไม่ต้องคิดมากหรอกนะคะน้องต้นไม้เขาไม่ได้ตั้งใจสักหน่อย
ครับ
แกล้งโมโหหน่อยสิว่าเดี๋ยวเขาสงสัย
นี่น้องพอใจครับ จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ย มันก็ต้องระวังกว่านี้หน่อยไหมล่ะพี่น้องครับเงินตั้ง30,000เนี่ยไม่ได้หาง่ายๆนะพี่น้องครับ
พี่อู๊ดคะอย่าโมโหเลยค่ะเวลาที่เราโกรธอะจิตเราเป็นอกุศลนะคะ
ครับ
พี่อู๊ดนี่ เอาไปเลย30,000อีเหมยลี่เพิ่งให้มาจ้ะ
แล้วทำไมเหมยลี่ไม่โอนให้แกวะอีพี่ก๊อฟ
มันบอกเอาเงินสดไปอะดีแล้วฉันจะได้สำนึกบุญคุณมันชัด
ๆครับ ขอบใจมากนะครับพี่น้องครับ
ไม่ต้องขอบใจแค่จำให้ได้ก็พอว่านี่เก่า 5,000 นี่ใหม่ 30,000 รวมเป็น 35,000
กูจะจำไม่ลืมเลยแหละพี่น้องครับเราจะรีบหามาคืนนะเว้ยพี่น้อง
ชาตินี้นะ
ชาตินี้แหละพี่น้องครับกูยังไม่ตายนะจะรีบเอามาคืนมึงนะพี่น้องครับ
ดีมาก
แต่ตอนนี้ขอเอาเงินไปให้ลูกไปใช้หนี้เพื่อนก่อนนะครับพี่น้องครับ ไปนะครับ
งั้นเจก็ต้องรีบไปเหมือนกันน่ะวันนี้ต้องเฝ้าร้านไปก่อนนะทุกคน
แล้วเจอกันนะเจนะ
บ๊ายบาย เอามา ของฉัน20,000ของแก10,000
โอเค1 2 3 4 5 6 7ไอ้ไหลเนี่ย นี่เจ๊มิ้น มันจะไม่ไปบอกน้องพอใจเหรอพี่น้องครับ
มันไม่มองด้วยซ้ำมันจะไปบอกอะไรเล่านับเร็วๆ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
จะนับทำไม20,000แล้วแกก็นับ10,000เดียวให้ตัวเองแล้ว20,000ก็เอามาให้ฉันแค่นี้จบ
เออว่ะนี่เมื่อกี้12,000นะ
เออ
ปึ๊บปึ๊บสองใบอ่ะโอเค สองใบ
เลิศ เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้ว
โอเคขอบคุณมาก
ฮัลโหล ว่าไงชี อ๋อได้เดี๋ยวฉันกลับเข้าไปอ่ะ ยชีโทรตามไปก่อนนะ มีอะไร
คืออย่างนี้เจ๊ฉันเพิ่งนึกได้ว่าเพื่อนฉันน่ะบอกไว้ว่าชอบผู้หญิงสไตล์เจ๊อะ คือแบบเจ๊มีเพื่อนแนะนำไหม
แล้วเพื่อนเธอรวยปะล่ะ
รวยมาก
วิฉันว่างนะ
เดี๋ยวนะเจ๊พอรู้ว่าเขารวยเนี่ยว่างเลยเหรอจ๊ะ
อ้าวแกกลับมาทำไมวะพี่วุฒิ
ฉันโทรตามมันเองแหละกะว่าจะให้เงินมันเพิ่มอีก คืออย่างนี้ค่ะน้องทิพย์น้องพอใจเมื่อกี้เพิ่งนึกขึ้นได้ค่ะว่าเมื่อคืนฝันว่าเอาเงินให้เขา50,000แล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อพี่ก๊อฟก็เลยอยากจะเอาเงินให้พี่อู๊ดเนี่ย50,000เพื่อที่ฝันจะได้เป็นจริงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ พี่อุ๊ดเอาเงินคืนมา30,000เดี๋ยวฉันจะโอนให้แก50,000เร็ว
อ๋อ คุณเป็นต่อกับเพื่อนมาเที่ยวที่นี่กันบ่อยนี่เอง
ครับ
แล้วเมื่อกี้เฟย์ไปพูดแบบนั้นใส่คุณวอกเขาอะ เขาจะไม่ไปบอกพ่อครัวให้เอาอะไรมาใส่อาหารเฟย์เหรอคะ
ไม่หรอกครับ เพราะไอ้วอกเนี่ย มันชอบโดนปฏิเสธบ่อย
แล้วคุณเป็นต่ออะคะ โดนปฏิเสธบ่อยไหม
เพราะว่าผมเนี่ย ไม่ได้ไปคุยกับใครเขาบ่อย
จะบอกว่า มีแต่ผู้หญิงเป็นฝ่ายเข้ามาคุยกับคุณเป็นต่อก่อนแบบนี้เหรอคะ
ก็ไม่นะครับ
ห้องน้ำไปทางไหนคะ
ด้านหลังนี่ครับ ผมว่างแล้วนะ ยังอยากได้เพื่อนคุยด้วยอยู่หรือเปล่า ยิ้มแบบนี้ ปฏิเสธหรือว่า ยินดี
ก็บอกไปเลยสิจ๊ะว่าทีมแบบนี้กำลังด่าพ่อมึงอยู่
จะด่าได้ไงล่ะคะยังไม่รู้จักชื่อพ่อคุณเป็นต่อสักหน่อย
อ๋อพ่อพี่ต่อเขาชื่อต่อพงษ์จ้ะเชิญด่าได้ตามสบายเลย เนี่ยพี่ต่อใจมึงนี่ได้มากเลยนะ คุยกับคนหนึ่งอยู่พอเขาเดินเข้าห้องน้ำปั๊บมึงเดินมาถามอีกคนหนึ่งว่าพี่ว่างแล้วนะอยากได้เพื่อนคุยไหมโอ้โห เหี้ยมจริงๆเหี้ยมจริงๆเหี้ยมจริงๆ
เมื่อกี้นี่กูไม่ว่างจริงๆนี่หว่า แต่ว่าตอนนี้ว่างแล้วว่ะ เอ๊ะหรือว่า ผมพูดอะไรผิด
ไม่ผิดค่ะ
แล้วยังไงครับ ยังอยากได้เพื่อนมานั่งคุยด้วยอยู่หรือเปล่า
อยากค่ะ
อีนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งน้อง ไม่โกรธมันหน่อยนะมันทำแบบนี้เหมือนมันถีบหน้าน้องเลยนะ
จะโกรธทำไมล่ะคะก็ไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย
สุดยอดเลย มีเพื่อนที่คิดแบบนี้อีกไหมแนะนำพี่สักคนสิ
ไม่มีหรอกค่ะเพราะว่าล่าสุดที่ผู้ชายทำกับมันแบบนี้เนี่ยเพื่อนก็จัดหนุมานถวายแหวนให้
แหวนเพชรหรือแหวนทองจ๊ะ
แหวนเงิน
ว้ายตบซะแผ่วเชียวไม่ค่อยฮาเลย
ว่าครับ กลับไปนั่งโต๊ะไป
ครับ
เห็นบอกว่ารอเพื่อนอยู่ เพื่อนถึงไหนแล้วครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ อยากคุยด้วยกันไหม
อยากจ้ะ
ขอโทษด้วยนะ ไม่ว่างแล้วอะค่ะ เชิญค่ะพี่วอก
ไม่ตายแล้วนี่ถ้าผู้หญิงพูดขนาดนี้แปลว่าคุณต้องกลับโต๊ะได้แล้วนะครับคุณเป็นต่อเชิญครับ
น้องเขาคงก็คือน้องต่อ
ถ้าจะจีบพี่แล้วก็ พี่พร้อมแล้วจ้ะเชิญเลย
งั้นแป๊บนึงนะคะ ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวกลับมาจีบ
จ้าจ้า จุ๊บจุ๊บ
แกจะยิ้มทำไม แกก็รู้เขาทำเพื่อเอาคืนน้องต่ออยู่
ถ้ามองในแง่ดีลองคิดดูสิผู้ชายอยู่ในร้านเต็มไปหมดเลยทำไมเขาเลือกกูวะแปลว่ากูเนี่ยต้องมีดีอะไรสักอย่าง
ใช่ โง่ดี
ก็ยังดียังมีคำว่าดีอยู่ในคำว่าโง่โธ่ พี่ต่อ กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าให้จ่ายตังค์ให้กูไปอาบอบนวดซะน้องมังกรของกูเนี่ยจะได้ไม่ไปผงาดง้ำค้ำโลกก่อกวนมึงยังทันนะจ่ายไหม ท้าทายไอ้นี่ ได้ท้าทาย เดี๋ยวกูเข้าไปดูแลน้องนับก้าวดีกว่าเผื่อว่าน้องเขาเมาอยากให้กูลูบหลังให้